เสียงกาเว้าเว้า ใจห้องอ่อนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกากล้ำเคยหามันวาจา มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่นกกระเซ็นไหลเต็มกายา น้ำตาไหลอาบเลียนลง คิดหอดเด้ไว้กอดเดินมาละจงโอบแขนหัวนอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลมหนาวย้อนผู้เบาเขมราชใจดำอายจำเลยบ่สัญญา ถ้าน้องมาครบรอบ1 ปีอายเอ้ยสั่งมามีสีเลสายลมไม่มีน้องนี้ยังเฝ้ารอ ขออย่าปล่อยเดินหกเดินหาว่าจาบ่แน่นปานแว่นแทงหูหรือไปอยู่กับสาวอื่นทางไกลทุกหัวใจลายเด้ต่างน้องลมที่ต้องยังมาไว้วอนและละว่าไว้วอนเสียงอ้อยละแม่ไม่ทิ้งแหงหองลมต้องหัวใจ น้องร้องเสียงส่งลาตำนองตามป่าลำดงข้าผู้เมาลำหามแก้มมาไล่ขึ้นมาก่อนเมื่อก่อนห้องแก้มมันนอนเมื่อก่อนห้องแก้มมันนอนนอน อายเคยนอน ใส่ลมตอนผู้ดังตามใส่ลมตอนผู้ดังตามกับผู้งามบ้านไร่เงายังแก้มหอมดังน้ำลมเย็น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  แต่พ่อน้องน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพ่มาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ
ขอบคุณเจจัน ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ย
สวัสดีครับป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official
ครับผมพี่หนุ่ยครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับไม่น่าเชื่อเลยคนดีของสาวน้อยคือพี่หนุ่ย
ก็อยู่คนดี
แต่ไม่น่าเชื่อเลยจะมีคนดีกว่าคือต้อง
โอ้โห คนดีกว่าเฮ้ยโทษโทษโทษ
กำลังอาบ น้ำเพิ่งมาค่ะป๋าไม่
ฮะ
ได้แต่ทำอะไรเลยเนี่ย
คุณต้องสุดยอดเลย
ที่แรกที่ส่ง
เมื่อคืนนี้เขา เขามาตามเรื่องด่วนอะไร
อ๋อ
อ๋อคนมาเก็บไอ้นั่นมันก็ป้องกัน
ก็คิดได้คนเดียวที่เป็นผู้รักษาความปลอดภัยของวงใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ไม่แต่ครูต้องเขาไม่ใช่ไม่คือไอ้คนรักษาความปลอดภัยก็จริงอยู่แต่ถ้าไม่มี คนดูหรือว่าคนบอกคนอะไรอ่ะ
อ๋อคนสอดแนมสอดแนมสอดแนม
ไม่มันก็จะไม่รู้
เขาเรียกอะไรนะ
ความเคลื่อนไหวไง
เออนั่นแหละความเคลื่อนไหว
บางคนเมามาอะไรมาเงี้ยมันลำบาก
อ๋ออ๋อ
เราบางทีก็ พักในเต็นท์จะไม่ได้อย่างครูต้อง
เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เขาก็มาบอกว่า ห้องน้ำเข้าได้เข้าไม่ได้เขาบอกว่าให้เข้าห้องน้ำข้างในได้ไหมเมื่อคืนนี่บอกไม่ได้เลย
เออ เออ เออ
เพราะว่ามัน
อ๋อห้องน้ำยิ่งหลังนั่นนั่น
ใช่เขาสิขอมาขอเข้าห้องน้ำในบ่ไทยบ้าน
อืม
อืม
น่ะเรียกว่าบ่ได้บ่ได้ค่ะบ่ได้เพราะว่ามันไงล่ะวุ่นวายมาสั่นของของเฮามันก็จะเสียมาล่ะ
ไม่ของมันเคยหาย
ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนอยู่แล้วถูกต้องไหม
ตำรวจก็ต้องลุกคนอื่นก็ต้องช่วยด้วย
อ๋อต้องช่วยด้วยนะ
ตำรวจก็คือตำรวจไม่ใช่นะ
ถ้าเกิดผมไม่มีตังค์ต้องขอตำรวจได้ไหม
ตำรวจก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
ไม่พูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมป๋า
ลำบากเหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยมีอาศัยเขาเหมือนกัน
ไม่พูดเรื่องนี้
โอ้โหพูดถ่อมตนจังเนาะ
จริง
เออพูดถ่อมตนจัง
วันนี้มาถึงนานไหม
โอ้มาถึงตั้งแต่9 โมงเช้าอ่ะพี่มดเชื่อไหม
ตกด้วย
อ่า
ตอนที่พี่มดส่งตำแหน่งมาอยู่ที่ไหนอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อะไรนะ
ที่พี่มดส่งตำแหน่งไหมผมพี่มดอยู่ไหน
อ๋อยังอยู่โรงแรมอยู่เลย
อยู่ใกล้ไหม
18 โล
18 โลก็อยู่หน้างานเมื่อคืนนี่ต่อ
อ่าใช่
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆเออก็
พักอยู่ตรงนั้น
อ่า ไม่
โอ้แต่เมื่อคืนบทบาทพี่สุโอ้โหด่าเรียบเลยนะได้ฟังไหม
ไม่ฟัง
บทร้ายบทร้ายโอ้
ฟังแล้วจะเกลียดมากไง
ย
เอ้ย
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ <laughs> ยิ่งฟังยิ่งเยอะ
ร้าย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 
ได้ไหม
โอ้ยนางก็ตามบทนั่นล่ะ
มาก
เขา
แต่นางก็แยกไปล่ะ
เออตีบทแตกอีดีต้องตีบทแตกอีดีเด้
ไอ้เรื่องเนี้ยเขาเก่งอยู่แล้ว
ออกจาก inner จริงๆ
ออกมาจากตัวพี่ไง
<laughs> ว่าด่าพี่มดประจำ
<laughs> ไม่ใช่
ก็เลยชิน
เขาไม่ด่าเขาไม่อารมณ์ดีเขาไม่
อารมณ์ดีอารมณ์ดีเออ
นะเออเขา
แตกต่างนะกับที่แกอยู่แบบธรรมดาโอ้แตกต่างเลย
สนุก โอ้โหเขาไม่คือถ้าธรรมดาเขาเรียบร้อยมาก
นั่นแหละ
เขาเรียบร้อยเขา
ใช่
ไม่คิดว่าจะแสดงบทนั้นได้นะพี่มดผมฟังเมื่อคืนโอ้ด่า
เฉย
ดารา
แลบเลยเมื่อคืนด่าแลบเลย
ดาไปไหน
นะ
เมื่อคืนนี่
นะ
ดาไป
แล้วถ้าวันไหนเราลำเรื่อง จำปาสีต้นน่ะโอ้โหด่าปทุมอะไรนะเขาเรียกอะไรปทุมนะนางเอกปทุมมาน่ะ
ทุ่มมา
อ่า
ด่าปทุมมาน่ะ
อีปทุมมาเหรอ
เออ
อีนางเอกของแหม่มเหรอ
เออ
เออ
นั่นแหละโอ้โห
แต่
ด่าซะเอาจริงๆนะเอาที่ร้องไห้จริงๆนะเอาไปเอามานะเข้า
นะ เออ
นางร้องไห้เลยบ่เนี่ย
เออเหมือนทะเลาะกันจริงๆอ่ะ
บอก
เออพอฟังเมื่อคืนเราตื่นมาพอดี
ไอ เออ
โอ้เข้าถึงแก่นเข้าถึงจาก
ยังไงก็
inner
ยังไงก็ในใจพี่มดอะไรไอ้ปลามดอะไร
ฝากพี่สุสายใยด้วยนะครับใครดูคลิปนี้ฝากพี่สุสายใยด้วย
โอเค เออ
ฝากพี่มดด้วยให้อยู่ยาวนานๆเนาะพี่มดเนาะ
โอ้โหกูอายุ
กดติดตามกด
ที่รักของ
มากแล้ว
Subscribe กดให้เยอะ
วง
จะอยู่ดังใจไม่รู้เรายังไม่รู้อนาคต
ๆเออ จะ ได้มีรายได้เพิ่มเยอะๆเนาะ
โอ้
พี่มดอยู่ยาว
เออ
อยู่ยาวหรือไม่อยู่ยาวต้องอยู่ให้ได้ก่อนแหละ
เออใช่
ใช่ไหมถ้าอยู่
อืม
ไม่ได้ก็คืออยู่ยาวไม่ได้อะ
ก็ต้องกลับไง
ก็ต้องกลับมา
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> กินข้าวยังครับ
กินแล้ว
เออ
กินกับส้มตำพี่มดวันนี้น่ะ
ฮะ
กินกับส้มตำวันนี้น่ะ
ส้มตำ
เออไม่ได้กิน
อร่อยมาก
กูต้องตำส้มตำโคตรอร่อยเลยวันนี้
อะไร เออ
ผมซดน้ำเลยวันนี้
ใครทำอ่ะ ใครทำ
เนี่ย
โอ้คุณต้องเขาทำอร่อยอยู่แล้ว
อุ้ยไม่ต้องหวานขนาดนั้นก็ได้มั้ง
<laughs> เออ
<laughs> ที่ผมหวานกับพี่เสือโอ้
เออแต่ คุณ
ย
สุเขาก็ชอบปากเองเหมือนกันนะ
ฮะ
คุณสุเขาก็ชอบปากเอง
เลอ
เออเขาปากเอง
เอาแกไม่รำคาญเหรอเอาจริงๆถามจริงนะ
กลัวรำคาญ
เขาไม่รำคาญ
ไม่ที่ผมทำนู่นนี่นั่นหยอกนี่แกรำคาญไหม
ป๋ามด
แกพอใจ
เลอ
ต้องใช้คำว่าพอใจ
อย่าคิดอะไรมากนะผมหยอกเล่นๆเฉยๆนะแกบอกแกหน่อยนะไม่
หยอกเล่น
อ่า
ได้ไอ้นู่นนี่นั่นถ้ารำคาญก็บอกนะถ้ารำคาญก็บอก
เออรู้เข้าใจอยู่
เออรำคาญว่า
ไม่
หมายถึง
กี่ป๋า
หยอกเล่นๆหยอกเล่นๆไม่ให้ซีเรียสไง
เราไม่ รำคาญ
ผมชอบหยอกแบบนี้แหละ
คลายเครียดคลายเครียด
โอ้น่ารักมากเลย
เหรอ
ป๋า
อืม
ใครเครียดใครเครียด
แต่น่ารักสำหรับเขาแต่ไม่
แต่เหมือนเราไปวันไหนแล้ววันเครื่องในที่ผมไปเปิดประตูให้พี่สุเหมือนพี่มดไม่พอใจเลยอ่ะวันนั้นนะ
เออ โอ้มันไม่มีอะไรหรอก
นั่นนะ
เอ้คุณต้องนี่ก็ใส่ร้ายผมไม่ได้คุณต้อง
แน่ไม่ต้องครูต้องก็ได้เราพูด
เขาบังป๋าเขา
<laughs>
เรื่องคนอื่นไม่ต้องไอ้นั่น
บังหนูป๋าเขาบังหนู
เออ
หรอกเชื่อ
เขาบังหนูหนูไม่เห็นป๋าเลย
เออ เนี่ยบังตลอดแล้วความ
ผมก็ต้องกันซีนนิดนึงอ่ะ
ไม่ต้องคือว่าคนเรานับถือกันรักกันนะมันก็ต้องมีอุปสรรคบ้างธรรมดา
เฮ้ ย ผมไปเปิดประตูครับเอาพี่สุลงรถเลยเหมือนพี่มดไม่พอใจผมเลยดูจากสายตาไม่มองเลยนะเหมือนคนไม่รู้จักกันผมก็มาคุยมาเล่าให้ครูต้องฟังเอ้ย
<laughs> ไม่มองด้วยไม่มองด้วย <laughs> เออเออ เออ
วันนั้นไปเปิดประตูให้พี่สุเหมือนพี่มดไม่พอใจแล้วเลยอ่ะ
หัวเราะ
เหรอเออ
ก็ยังพูดกันอยู่นะวันนั้นอ่ะ
เอ้ต้องปรับปรุงนิสัยหน่อยนะ
เอาต้องปรับปรุงพี่มดต้องปรับปรุงนะ
ครับครับผมครับได้ครับ
เอามันเป็นเรื่องจริงเรื่องหลอกพี่มดต้องแยกแยะนะไม่ใช่แก่แล้วเลอะเลือนจะเอาเข้าทุกเรื่องมัน
ครับผม เออครับ
เอาอีกแล้วป๋าเอาเรื่อง
ไม่ได้นะ
เนี่ย
แก่มาพูดอีกแล้วป๋า
ครับผมเอา
มันไม่ได้นะ
พูดไม่
ป๋าเอาเรื่องแก่มาพูดอีกแล้วป๋าเรา
คือไม่หรอกไม่เป็นไรเพราะมันพูดทีไรก็ไม่เคยเข้าหูสักที <laughs> ไม่เป็นไรเราต้องรู้จัก
แยกแยะแยกแยะ
แยกแยะแล้วความจริงแล้วเราก็อายุมากแล้ว
ใช่
แต่เราก็ยังดูดีกว่านะ
ใช่ใช่ อย่าดูดีกว่านั่นแหละ
ดูดีกว่าไอ้คนพูดด้วย <laughs> โอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณมากน้องรักของพี่แล้วสวัสดีครับคุณต้อง
ครับผมครับผมครับผม พี่รักพี่รักสวัสดี
สวัสดีค่
ไม่ขอเห็นห
ครับสวัสดีครับ
ะ
น้าคุณต้องสักนิดได้ไหมเขากล้องไหน
เอาได
สวัสดีค่ะ
ขอบ้คุณมากคุณต้องสวัสดีครับหนุ่ยขอบคุณมากครับหันุ่ยครับสุขภาพแข็งแรงรวยๆโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีคร บ ครับผมรวยๆเหมือนกันครับเหมือนกัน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 
ครับ สวัสดีครับลูกสาวคนสวย โอ้โหลูกสาวคนสวยนี่ ครับนางเอก ลูกรักเลยเพราะว่าโอ้โห สุดยอดน่ารัก น่ารักไม่ใช่คำพูดของ พ่อว่า ว่าน่ารักนะตัวเรามันคนน่ารักอยู่แล้วเข้าใจไหม
ไป
เราต้อง
เต้นค่ะ ไปเต้นกันดีกว่า
โอเคได้ ไป นี่ครับเดินตาม น้องฮักแพง กิริยาท่าทาง บอกได้เลยว่าน่ารักมาก นะครับ ตาม เลยมาดู
นี่ไง
เนี่ยเดินตาม
เดินตามเลย
เพราะว่า
ให้หนูจับช่วยไหม
เออ เนี่ยเขาเสนอมาเองนะ
กางเกงโอ้ มันเป็น
เป็นคอนเทนต์อยู่ กูต้องโอ้โหฮักแข่งปันปันปันจริยา ฮัก
เฮ้ยเสื้อพี่สูงตัวเขาบอกมาใส่เสื้อสีแดงเดี๋ยวนี้
เออ
ใส่
เอาไม่เอาไปทำผ้าคีริ้ว
ไม่ใส่อยู่ใส่ดีนะใส่ดูนะใส่ดีนะเนื้อผ้าใช้ได้นะนี่ กินเขานะ
เออไหนโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะตามมาถึงเต็นท์เลยเห็นได้ยินเสียงแว่วๆก็ตามมาเลย อันนี้ความ อันนี้แฟนคลับ FC ฮะดูบรรยากาศน้องฮักแพงนะ
อันนี้บักอะไร
ความสุขเคลื่อนที่นะอันนี้บุกมาถึงเต็นท์เลย น้องฮักแพง
กินผลไม้ค่ะ
แม่ก็ใจดีนะฮะเนี่ย ได้ เขาเรียกว่าได้ลูกดีเป็นสีแก่ครอบครัว
ค่ะ
ลูกน่ารักก็ทำให้ครอบครัวสบายใจน้องฮักแพงนี่ครับผม
ได้ลูกอ้วนนี่เป็นสีอะไรเหรอ
เป็นสีแม่แม่
โอ๊ย
ได้ลูกดีไงเป็นสีกับแม่ด้วย
ลูกอ้วนเป็นสีคือแม่
ก็โอเคอะคืออายุ 16นะน้องฮักแพงแต่เขาสู้นะโอ้เขา ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะทำได้อย่างนี้นะ
ค่ะ
เขาอยู่ตลอดนี่ถือว่า จริงๆนะ น้องฮักแพงเนี่ย ผมทึ่งเลยในความเก่งและความสามารถและความอดทนของเขาอะ จริง เขาให้ใจกับงานให้ใจกับองค์กรอย่างเงี้ย
สู้ค่ะพ่อ
ว่านานาจิตตังแม่
เรากินกันก็ได้
สิ่งไหนที่
ที่มา
ฮักแพงทำนี่มันเป็น
กินเลย
อะไรเขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับ FC เขาเรียกว่าความตั้งใจของน้องอะนะ นี่บรรยากาศธรรมชาตินะครับผม อันนี้ก็คือเนี่ยฮะ
ปาดไม่ให้กินอีบว
นี่แอดมินนะฮะ
ดีสุดเลย
ยอดอันเนี้ยนี่เห็นหน้าบ่อยนะเนี่ยเห็นหน้าบ่อยเลยนะ
แอดมินครับ
แอดมินเลยใช่ไหมช่องของฮักแพงใช่ไหม
แอดมินบ่พ่อบาท
2 บาท
บ่พ่อบาท
บรรยากาศน้องฮักแพง
หลายคน
แฟนคลับ FC ฮะ
ถ้าว่า2 บาทเกินแน่นอน
ตัวตนของน้อง กันเองกับทุกคน เขาเรียกว่ามีน้ำใจ
เปิดไฟก่อนอย่าเสียบนะ
ห่างม้าไหมวะเนี่ย
หางม้าหรือหางอะไรนะ
ห่างม้า
มันเข้าไหม
ก็เป็นไทยประยุกต์สวย
โอเคบรรยากาศน้องฮักแพงเดี๋ยวแต่งตัวแล้วมีโอกาสถ้าผมไม่หลับไม่อะไร ผมก็จะถ่ายน้องฮักแพงน้องมาน่าเนี่ย
มาหน่อย
ครับผมโอเคนะครับแฟนคลับ FC ตามมาเมื่อยาวเราไปเราเที่ยวกดไลค์กดแชร์โอเคครับน้องฮักแพงขอบคุณมากนะลูก โอเคครับสวัสดีครับติดตามน้องฮักแพงนะครับแฟนคลับ FC นะครับผม
สวัสดีครับนาวีไหมครับวันนี้มา
ยอดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ติ๋มสวัสดีจ้า
ดีค่ะพี่มด
ที่ต่อให้สักนิดนะแม่ติ๋มมาพอดีเลยครับผม นี่ครับผลไม้โอ้ยแม่ติ๋มนี่ก็ น้ำใจประเสริฐเลิศสีจริงๆนะ
ไปแกงเห็ด
รักลูกรักใครเขาก็รักจริงนะแม่ติ๋มเขาก็โอเคเลย คือทำอะไรก็แม่ติ๋มนี่ก็ให้ใจเต็มร้อยนะ นะแม่ติ๋ม
ฮะ
แม่ติ๋มก็ให้ใจเต็มร้อยจริงๆนะยอมรับเลยนะ สุดยอดจริงๆเลยโอเคถ่ายแม่ติ๋มมาเต้นน้องฮักแพงให้อีกสักนิดนะครับ
เดี๋ยวหนูไปเอาเขากันดีกว่า
เขามัน
แล้วก็ติดตามช่องแม่ติ๋ม
ย่างบ่บูมัน
ช่องฮักแพงนะครับผมสวัสดีครับ
กินอันนี้ล่ะ มันเหมิดแล้วแหมมัน เขาเจ้าเลย